สวัสดีค่ะ ปาริชาตินะคะ ปาริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องนะคะ ซึ่งต่อจากตอนที่แล้วเนาะ เราก็ไปทำความสะอาดใช่ไหมก็คือเราก็คุยกันใช้ระยะเวลานานมากนะคะ เจ้านายเราคนนี้เขาก็ชอบพูดชอบคุยอะไรกับเราหลายๆอย่างเนาะรวมถึงปัญหาเรื่องเซ็กส์นะคะและเรื่องหำๆด้วยนะคะเขาก็เลยถามเราว่า ปาริชาติแล้วหำของเธอเนี่ยสมรรถภาพมันเป็นยังไงบ้าง เราก็เลยเล่านะคะเล่าไปตามความจริงนั่นแหละว่าหำของเราเนี่ยก็แล้วแต่อารมณ์หำนะคะถ้าหำทำงานมากหำเหนื่อยหำบ่นมากบ่นปาริชาติอย่างนั้นบ่นปาริชาติอย่างนี้นะคะ หำก็จะไม่มีประสิทธิภาพในตอนกลางคืนนั่นหมายความว่าเวลานอนๆกันไปอยู่ดีๆหำก็หารูไม่เจอนะคะเราก็เลยบอกว่าเออเธอก็ไปเปิดไฟซิเธอจะมาทำเป็นแมวตามืดอยู่ทำไมไปเปิดไฟ บางครั้งนะคะเราก็ยังจะคิดอยู่ว่าเราเนี่ยจะไปทำศัลยกรรมให้หอยของเราเนี่ยมีสักสามรูนะคะจะได้คำรูถูกบางครั้งบางคราวเนี่ยถ้าหำมันเหนื่อย เรากว่าจะได้ปฏิสนธิกับหำก็ใช้ระยะเวลานานก็คือเรียกได้ว่ารอจนหายอยากกันทีเดียวเชียวค่ะ ก็เรียกได้ว่าเจ้านายเราเนี่ยหัวเราะจนกระทั่งไม่อยากจะดื่มเหล้าเลยนะคะเพราะว่าลืมดื่มนะคะก็คือเราเนี่ยเวลาได้พูดได้คุยแล้วเนี่ยขนาดคนดื่มเนี่ยเขายังไม่เมาเท่าเรานะคะเพราะว่าเราเนี่ย <laughs> ดื่มไปเอ่อเล่าไปแล้วก็เมานะคะเมาน้ำลายตัวเองทีนี้เราจะมาเข้าเรื่องนะคะ เอ่อ หัวหน้าเราเนี่ยหรือคนที่เขาจ้างเราไปทำความสะอาดเนี่ย เขาจะมีเพื่อนอยู่ด้วยกันนะคะก็คือรวมทั้งเขาด้วยก็มีอยู่ด้วยกันทั้งสี่คนนะคะแต่สามคนเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ามีปัญหากับหำตลอดหำเอาเสร็จเร็วบ้างหำเอาช้าไม่ทันใจบ้างนะคะส่วนเจ้านายเราเนี่ยคนที่จ้างเราทำความสะอาดเนี่ยคือหำไม่ทำงานเลยนะคะ แต่ว่าจะมีเพื่อนอยู่คนนึง คือหำของหำของผัวเขาเนี่ยวิเศษวิเศษนะคะคือเอาดีเอาดีเอามันเอามันนะคะเอาได้ทั้งวี่เอาได้ทั้งวันถึงเมาก็เอาได้นะคะ แล้วตัวส่วนส่วนผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นคนขี้โม้ขี้คุยเรื่องหำเนี่ยนอกจากหำจะดีแล้วนะคะหอยเขาก็ยังดีด้วยนะคะพูดซ้ำเติมเพื่อนตลอดว่าเพื่อนเนี่ยนะ ผัวไม่เอาบ้างผัวนอนไม่ดีบ้างเพราะว่าเกิดมาจากเป็นตัวของเราเองคือซึ่งหมายความว่า เขาเนี่ยที่ผัวเอาดีผัวเอามันก็มาจากตัวเขาด้วยเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีลีลามีท่าทางคือเอาแบบว่าชนิดที่ไม่ซ้ำกันเลยคือคือชีวิตนางคือไม่ซ้ำซากอ่ะคือแบบว่ามีการทำกระบวนการเซ็กใหม่ๆให้ผู้ชายตื่นเต้นอยู่เสมอนะคะ แล้ว ก็คือเขามีกระบวนการที่มีการร่วมเพศที่น่าตื่นเต้นนะคะแต่ว่าเราน่ะเล่าให้ฟังไม่ได้ทั้งหมดแต่เราขอเล่านะคะเราขอเล่า ตรงตรงที่เราอยากเล่านะคะ เขาก็เล่าให้เจ้านายเราฟังว่า แฟนของเขาเนี่ยมีพฤติกรรม ร่วมเพศที่น่าพิศวงงงงวยนะคะคือหมายความว่าจะเอาตัวเขาเนี่ยไปขึงติดกำแพงแบบนี้นะคะท่านผู้ชมก็ขึงติดกำแพงแบบนี้นะคะ แล้วก็กระโดดจู่โจมร่วมเพศกันนะคะ ทันใดนั้นที่ปาริชาติได้ยินเรื่องราวแบบนี้ปุ๊บ เราก็ขัดขึ้นมาเลยนะคะ เราก็เลยบอกว่าเราก็เราก็คุยกับเจ้าเอ่อเจ้านายเราเนาะเฮ้ยเธอ เธอลองนึกภาพตามเรานะก็คือเอาตัวไปขึงติดกำแพง แล้วหำเขาเนี่ยไม่ใช่ดาบหำก็คือหำ ไม่ใช่ดาบแล้วเราจะวิ่งแล้วเอาหำไปทิ่มเลยเนี่ยมันก็ดูจะพิสดารเพราะว่า เราก็เลยบอกว่านี่เธอขนาดฉันนอนอ้าให้เอาสวยๆนะสามีเราเนี่ยยังคำไม่ถูกรูเลย แต่นี่เนี่ยไปขึงอยู่ติดกำแพงแล้วจะวิ่งเอาหำมาทิ่มเนี่ย หอยคนเราเราก็เลยบอกว่าหอยเราก็เลยถามว่าหอยพวกเธอเป็นยังไงเหรอแต่หอยของคนไทยเนี่ยก็คือเราจะต้องเออรูมันต้องอยู่ด้านใต้ใช่ไหมท่านผู้ชม ไม่มีใครหอยแบบนี้แล้วรูอยู่ข้างบนหอยเราไม่ได้รูอยู่ข้างบนหำมันจะมาวิ่งมาทิ่มตรงตรงนี้มันก็ไม่ได้ นะคะนอกจากว่า หอยของเขาจะวิเศษก็คือมีมีสองรูรูหนึ่งข้างล่างแล้วก็รูหนึ่งข้างบนแต่อันนั้นมันเรียกคนหรือเปล่าเรา เรานึกภาพตามนะ แล้วเราก็เลยบอกว่า ถ้าเกิดว่าวิ่งมาแล้วอะ แล้วเราหำมันแทงผิดทำยังไงล่ะแต่ไม่เข้ารูน่ะหำมันก็ไปทิ่มใส่กำแพงแล้วหำเขาจะไม่หักหรอแล้วเราก็เลยหัวเราะ ท่านผู้ชม เราเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นวิธีการร่วมเพศที่แปลกประหลาดขนาดนี้ เราได้ยินเราได้ฟังเราก็หัวเราะ แล้วเจ้านายเราก็เลยบอกปริชาติเอาเธอลองนึกภาพตามสิยูเธอจะไปเชื่อเขาหมดเลยเหรอแต่เราเนี่ยเวลาเราฟังอะไรเราก็ต้องมีวิจารณญาณในการฟัง ทีนี้เจ้าเจ้านายเราก็คิดตามสิเออปริชาติหอยเอาฉันไม่รู้แหละว่าหอยพวกเธอเป็นยังไงเพราะฉันไม่เคยเห็นหอยพวกเธอแต่หอยคนไทยก็คือรูมันจะอยู่ข้างใต้เราจะไปกระโดดทิ่มกระโดดเสียบไม่งั้นมันก็ไม่ได้มันมันผิดวิสัยหอยเรา <laughs> เราก็เลยบอกว่า เราอะไม่เชื่อนะคะว่าโอ้โหอะไรมันจะเราเราเราพูดกับเจ้านายแล้วว่าเราไม่เชื่อว่าเซ็กจะเป็นเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะเพราะว่าการที่เราจะมีชีวิตคู่ร่วมอยู่ด้วยกันเป็นระยะเวลาที่ยาวนานและสมบูรณ์แบบเนี่ยเซ็กมันเพียงเป็นเป็นเพียงแค่หนึ่งส่วนเท่านั้นมันยังมีองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยเจ้านายเราเนี่ยเขาเล่าให้เราฟังเขาบอกปาริชาติเขาเนี่ยนะเวลาที่พูดกับผัวเนี่ยไม่เคยพูดกับผัวดีนะคะพูดง่ายๆถ้าภาษาบ้านเรานะก็คือสัตว์ประหลาดออกมาหมดทุกตัวเรียกผัวเนี่ยเหมือนจะกินตับผัวนะเรียกชื่อผัวหรือเรียกจะให้ผัวทำอะไรเนี่ยเหมือนกินตับแล้วเวลาเขียน messenger หรือเขียน message หาผัวเนี่ยก็คือไม่เคยจะเขียนดีเลยเจ้านายเราเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าเพื่อนเขาเนี่ยเป็นอุปนิสัยอย่างนี้แล้วเขาก็จะคุยตลอดว่าเขาเซ็กดีผัวไม่กล้าหือผัวไม่กล้าทำอะไร แล้วเวลาที่เขาทำงานกลับบ้านมาเหนื่อยเนี่ยผัวเข้าบ้านมาเนี่ยแล้วถ้าผัวไม่ช่วยเขาทำอะไรเขาจะร้องด่าร้องด่ามีแต่คำหยาบคายให้ผัวทำนู่นให้ผัวทำนี่คือจุกจิกจู้จี้ผัวตลอดเวลาคือไม่มีอารมณ์เอ่อ ไม่มีอารมณ์ยังไงอะแถวแถวนอร์เวย์เขาเรียกคู่สลีน่ะไม่มีอารมณ์ร่วมในครอบครัวที่จะที่จะทำให้ผู้ชายมีความสุขเลยอะคือมีแต่เรื่องซีเรียสในหัวตลอดเวลาแล้วก็ด่าผัวตลอดเวลาแต่ ผลลัพธ์ที่เขาได้คือผัวรักผัวหลงผัวไม่กล้าทิ้งเอ่อผัวเขาเอาเขาดีดีเอาเขามันมันมันแล้วนอกจากเขาจะคุยนะคะ ว่าเรื่องเซ็กเนี่ยเขาเนี่ยพิสดารงานบวชผัวเขาไม่ไปไหนผัวเขาอยู่ในกำมือแล้วตัวเขาเนี่ยก็เก่งเซ็กมากๆนะคะ แล้วเนี่ยเราก็เลยบอกว่าเออเราขอดูรูปหน่อยได้ไหมว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง เขาก็เลยเปิดรูปภาพให้เราดูเนาะ เราก็เลยบอกว่าโอ้โห ท่านผู้ชมเราอย่าหาว่าเราบูลลี่เนาะ ถ้าเป็นบ้านเราถ้าเห็นได้เห็นรูปภาพเนี่ยก็คือเขาจะเรียกว่าพยูนเกยตื้นนะคะแล้วเราก็เลยบอกว่าโอ้โห ขนาดเธอสวยขนาดเนี้ย ผู้ชายนอร์เวย์ยังไม่อยากจะมีเพศสัมพันธ์กับเธอเลย แล้วไอ้เพื่อนเธอสองคนนั่นน่ะ หำบางทีมันเหนื่อยหำมันทำงานหำมันก็จะมีผิดพลาดบ้างมันอยากจะเอาบ้างอยากจะไม่เอาบ้างมันก็เป็นความความจริงของหำอย่างเราเนี่ยหำคำไม่เจอรูบ้างอะไรบ้างนะคะมันก็เป็นธรรมดาใครจะไปมีเพศสัมพันธ์ตลอดเวลาใครจะไปมีเพศสัมพันธ์ทุกนาทีเนาะแล้วเราก็เลยบอกว่าเนี่ย เธอเคยไปพัทยาไหม ถ้าเธอเคยไปพัทยานะ นะแล้วถ้าเกิดเพื่อนเธอเนี่ยเขาไปพัทยากับผัวเธอฉันเชื่อเสียเหลือเกินนะคะว่าไอ้ที่ว่าเออเออผัวเขาเนี่ยมัดเขาไว้ติดกำแพงอ่ะเขามัดเอาไว้ติดกำแพงเขาก็มัดเอาไว้อย่างนั้นแหละมัดเอาไว้ให้หอยมันเป่าพัดลมเล่นให้เป่าแอร์เล่นมัดเอาไว้อย่างนั้นแหละแต่ตัวคนน่ะไม่อยู่หรอก ปาริชาติตัวคนไปไหนอ้าวตัวคนน่ะก็จะเดินไปตามซอกซอยพัทยา เพราะว่าพัทยาเนี่ยมีแต่หอยอ้วมีแต่หอยเด็กๆมีแต่หอยฟิตฟิตมีแต่หอยสวยๆผู้หญิงไทยเราเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวแล้วก็ยืนอยู่ตามหน้าบาร์สวยๆทั้งนั้นเขาก็ไม่มาเอาเพื่อนเธอแบบพยูนอย่างนี้หรอก <laughs> เราก็เลยพูดอย่างนี้เนาะเราก็เลยบอกเออเราเธอพูดเราพูดเธอจะโกรธไหมฉันน่ะไม่โกรธหรอกแต่ฉันก็อธิบายว่าเออทำไมมันมันมีดีอยู่คนเดียวนะมีเพื่อนเขาเนี่ยแหละแบบเรื่องเซ็กเรื่องอะไรเนี่ยคือดีหมดนะคะแล้วเจ้านายเราเนี่ย นะ เขาก็ไปบ่นให้ผัวฟังว่าโอ๊ยทำไมเพื่อนฉันน่ะเขาเนี่ยได้เซ็กดีดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะแล้วก็เล่าไปจิปาถะ แฟนก็นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ก็เลยหันกลับมาบอกว่า เออเพื่อนเธอคนนั้นน่ะ เออเขาชื่อนี้นามสกุลนี้ใช่ไหมผัวเขาน่ะอืม ทางเจ้านายเราก็บอกว่าใช่อ้าวเธอไม่รู้เหรอ ว่าเออผัวของเพื่อนเธอน่ะเขามีผู้หญิงนะแล้วในขณะนี้ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ท้องด้วย เขาก็เลยบอกว่าปริชาติ ฉันตกใจมากฉันก็เลยถามผัวฉันว่าเธอไปเอาเรื่องนี้มาจากไหนผัวฉันก็เลยตอบว่าเอ้าก็พี่ชายของผัวเพื่อนเธอน่ะทำงานบริษัทเดียวกับฉันเขาก็เลยเล่าให้ฉันฟังหมดนะว่าว่ามันเหตุการณ์มันเป็นยังไงอะ แล้วทีเนี้ยเอ่อ ผัวของเพื่อนเธอเนี่ย เขากำลังจะคิดวิธีอยู่ว่าเขาจะบอกสักวันหนึ่งว่าเขาจะขอเลิก เจ้านายเราก็เลยบอกว่าเมื่อวานฉันก็ไปกินกาแฟกับเขาเขาก็ยังคุยอยู่เลยว่าผัวเขาเอาดีเอามันเขามีความสุขในครอบครัวจะตายเขาบอกว่าเออถ้าอย่างนั้นเธอก็ไม่ต้องพูดนะรอให้ผู้ชายนะเขาพูดเอง แต่ว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์ฉันรู้มาจากพี่ชายของเขานั่นแหละว่าน้องชายเขาเนี่ยเบื่อภรรยาคนนี้มากแล้วตอนนี้ก็คือเขามีใหม่แล้วคนใหม่น่ะกำลังตั้งท้องได้สี่เดือน อุ้ยเราก็เล่ามันมันเนาะ ทีนี้เจ้านายเราก็เลยถามผัวเขาว่าแล้วผู้หญิงนั่นน่ะเขาเป็นผู้หญิงที่ไหนเหรอ เออ ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าผู้หญิงน่ะก็คือเป็นผู้หญิงไทย แล้วผู้หญิงไทยคนนี้ก็คือผัวเขาบอกเลิก แล้วเขาก็เลยบอกสถานที่ว่าผัวผู้หญิงไทยคนนี้เป็นใครเป็นใครเป็นยังไงนะคะซึ่งเจ้านายเราเนี่ยเขาก็รู้จักนะคะว่าเป็นบ้านช่องเป็นยังไงเอ่อผัวเขาชื่ออะไร ก็คือผู้หญิงไทยคนเนี้ยผัวเขาทิ้งผัวเขาบอกเลิกเพราะว่าเขาจะกลับไปคืนเมียไปคืนดีกับเมียเก่าซึ่งเป็นคนโนเวย์แล้วผู้หญิงโนเวย์คนนี้เขาก็มีกิจการหลายอย่างเขาเลยอยากได้ผัวเขาคืนเขาก็เลยยกบ้านตรงนั้นน่ะซึ่งบ้านเนี่ยไม่มีหนี้มีสินแล้วนะคือเป็นบ้านที่หมดหนี้หมดสินแล้วแต่ว่าเขาอยากได้ผัวเขาคืนเขาก็เลยยกบ้านให้ผู้หญิงไทยคนนี้ไปเลยผู้หญิงไทยคนนี้ก็เลยเป็นผู้หญิงไทยที่โสด แล้วเขาก็ทำงานเอ่อเป็นพนักงานทำความสะอาดเป็นแม่บ้านปูเตียงอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งฉันเนี่ยก็เคยไปสัมมนาและฉันก็เลยได้เห็นเขาผู้หญิงไทยคนนี้เขาก็ตัวเล็กๆผมยาวๆผมดำๆเขาก็สวยน่ารักแล้วไอ้ที่ได้ไปได้เอ่อไปได้กับ ผัวของเพื่อนเธอเนี่ยก็คือเขาไปรับจ็อบไปทำงานอยู่ที่เอ่ออยู่ที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นแคมป์คนงานเป็นแคมป์คนงานแล้วก็ไปทำอาหารไปปีไปปูเตียงให้กับคนงาน แล้วผัวของเพื่อนเธอเนี่ยก็ไปทำถนนเวลาที่ไปทำถนนเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กลับบ้านเลยเพราะบางทีมันต้องทำงานโอเวอร์ทีมันต้องทำงานล่วงเวลาเขาก็เลยมีที่พักให้คนงานเขาก็เลยไปเจอไปเจอกันตรงนั้นผู้หญิงก็ทำกับข้าวผู้หญิงก็ไปปูเตียงก็เลยได้เจอกันจนกระทั่งผู้หญิงไทยคนนี้เขาตั้งท้องแล้วเธอน่ะเป็นเพื่อนกันยังไงทำไมเธอไม่รู้เพื่อนเธอเขาไม่เล่าอะไรให้เธอฟังบ้างเลยเลยเหรอเออผัวก็เลยถามเมีย ฉันก็ไม่รู้เขาก็คงไม่รู้ด้วยแหละถ้าเขารู้เขาต้องพูดให้ฉันฟังบ้างแต่ฉันน่ะคิดว่าเขาน่ะก็หลงตัวเองเกินไป ก็เลยก็เลยไม่คาดคิดว่าผัวที่จะอยู่กันนาน เจ็ดแปด ปีน่ะจะทำแบบนี้ทีนี้ผัวของเอ่อเจ้านายเราเนี่ยก็เลยบอกว่าชีวิตคู่เนี่ยมีแต่คำด่า นะชีวิตคู่มีแต่คำด่าตื่นเช้ามาด่าเอ่อไม่มีความลื่นลมเลยชีวิตคู่มันก็จะระหองระแหงถ้ามาเจอผู้หญิงไทยเขารู้จักหม้อข้าวหม้อน้ำเอาใจเก่งพูดเพราะๆพูดหวานๆเข้าเนี่ย นะชีวิตคู่มันก็พังได้เพราะคนเราเนี่ยจะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเราเสมอ แล้ว นะคะ ไอ้เพื่อนที่ขี้โม้เนี่ยโม้ไปทุกเรื่องนะคะอะไรก็ดีกว่าเพื่อนหมดแพ้เพื่อนสักเรื่องไม่ได้คือทุกๆย่างก้าวของชีวิตจะต้องเป็น number one กว่าเพื่อน โทรศัพท์หาเพื่อนสี่คนนะ ว่าให้ไปหาที่บ้านหน่อยเพราะว่ามีเรื่องจะปรึกษา เจ้านายเราก็คิดและไอ้ห่าสงสัยจะเรื่องนั้นแน่เลยปรากฏว่าสี่คนไปรวมตัวกันไอ้ไอ้สองคนนี้ไม่รู้เรื่องนะคะแต่ว่าเจ้านายเรารู้แล้วนะแต่ว่าทำแกล้งไม่รู้ดูสิเขาจะว่ายังไง พอไปลงนั่งถึงปุ๊บโอ้โหร้องไห้ปืด ร้องไห้เนี่ยเหมือนกับแบบร้องไห้มาแล้วทั้งคืนด้วยพอเริ่มจะเล่าก็ร้องไห้อีกนะเจ้านายเราก็บอกว่าเออมีอะไรเหรอเขาบอกว่าผัวฉันน่ะอยู่ดีๆเมื่อวาน กลับมาจากทำงานก็เลยมามาบอกฉันว่า ฉันน่ะหมดรักเธอแล้ว ฉันอยากให้เธอย้ายออกไป เพราะว่าฉันน่ะมีใหม่ ก็คือเพื่อนก็คืออึ้งไปหมด แต่เพื่อนนะไม่กล้าพูดออกมาก็ไหนว่าลีลาดี <laughs> ลีลาเด็ดลีดาลีลาดีลีลาลีลาเด็ดเผ็ดมันผัวไม่กล้าทิ้งผัวไม่กล้าทำอะไรนะคะ <laughs> นี่แหละมันเป็นซะอย่างนี้ แล้วเจ้านายเราก็เลยถามว่าอ้าวแล้วเธอจะเอายังไง ฉันก็ไม่ทำยังไงหรอก ฉันก็เลยบอกว่าแล้วมันเรื่องอะไรเขาก็บอกว่าเขาไม่มีอะไรจะพูด เวลาเก้าปีที่เราอยู่ด้วยกันน่ะมันก็บ่งบอกทุกอย่างมันก็เลยทำให้ฉันตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่า เราอยู่ด้วยกันไปอ่ะมันก็ลังแต่จะทำให้ฉันกับเธอไม่มีความสุขฉันก็ไม่ได้ชอบชีวิตที่มันจะต้องเป็นแบบนี้เธอก็มีชีวิตของเธอฉันก็มีชีวิตของฉัน แล้วฉันจะจัดการเตรียมเอกสารทุกๆอย่างอะไรที่เธอควรได้ฉันก็จะให้อะไรที่เธอที่เป็นของฉันก็คือของฉันฉันจะเตรียมการเอ่อให้เรียบร้อยทีนี้ เจ้านายเราก็เลยถามว่า เอ่อไหนเธอบอกว่าเธออยากมีลูกตอนนั้นแล้วผัวเธอเขาบอกผัวเธอเขาบอกว่าเธอเขามีลูกไม่ได้ไม่ใช่เหรอก็คือเจ้านายเราก็เลยอยากถามเนาะ ก็ฉันไม่รู้เขาก็ฉันก็อยากมีลูกกับเขาแต่เก้าปีที่อยู่ด้วยกันน่ะแฟนฉันน่ะเขาก็หลั่งข้างนอกตลอดก็คือหมายถึงว่ามีเพศสัมพันธ์ก็หลั่งข้างนอกตลอดไม่เคยหลั่งข้างในเลยทีนี้เจ้านายเราก็เลยก็เลยพูดกับเราเนาะไอ้ปาริชาติถ้าเขาหลั่งข้างนอกตลอดหมายความว่าไง ก็หมายความว่าเขาไม่อยากมีลูกน่ะ แต่ถ้าเกิดผู้หญิงไทยคนนั้นน่ะเขาเขามีลูกอ่ะแสดงว่าเขาก็เขาก็หลั่งตามใจชอบเลย <laughs> เราก็เลยหัวเราะ <laughs> ปาริชาติผู้หญิงไทยมีอะไรเด็ดเธอบอกฉันบ้างนะจะบ้าเลยมันไม่มีอะไรเด็ดหรอกผู้หญิงไทยเราเนี่ยก็คือ อันนี้ถ้าจะให้ฉันเดานะเราก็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 เล่าตามที่เราเป็นผู้หญิงไทยนะคือผู้หญิงไทยเนี่ยจะทำกับข้าวให้ผัว แล้วก็จะดูแลผัว อะไรอย่างเงี้ยก็คือเราจะไม่นิยมด่าผัวถ้าเราโกรธก็คือเราด่าแต่ถ้าเราไม่ได้โกรธหรือเราไม่ได้อะไรจะมาข่มผัวฟู่ฟู่ฟู่อย่างนั้นเราไม่ใช่งูนะคะบางทีเราก็มีอารมณ์ลื่นเริงบ้างมีอารมณ์ ขำขันบ้างก็ตามสถานการณ์ไอ้เราจะมาด่าผัวด่าผัวแล้วไม่ทำกับข้าวให้ผัวกินเลยแล้ว เราจะมามีแต่เรื่องเซ็กกันอะชีวิตเรามันได้ไม่ได้อยู่แต่เรื่องเซ็กเนาะอืมมันก็เป็นอย่างนี้แหละด่าผัวทุกวันมันก็ผัวก็รำคาญเขาก็พูดแบบสั้นๆง่ายๆได้ใจความเลยว่าเขาอยู่กับเพื่อนเธอเขาไม่มีความสุขก็แสดงว่า เขาเนี่ยอยู่กับเพื่อนเธอเขาไม่อยากมีลูกเขาไม่เขาไม่มีความสุขเขาอยู่เขาก็อยู่ไปงั้นๆอยู่ไปวันๆนะคะเมื่อเขาไปเจอคนที่เขาอยู่ด้วยเขามีความสุขเขาก็อยากมีลูกเขาก็อยากมีครอบครัวทีนี้ครอบครัวมันก็พังติ ก็นี่แหละนะคะ ก็อย่าหาคุยหลายคุยหลายเอออย่าคุยหลายว่าแหมฉันนี่ทีเด็ดนะผัวไม่ไปไหนไปนะคะไปนะถ้าไปเจอไอ้แบบว่าเอาใจเก่งๆพูดประหลอกผู้ชายเก่งๆเนี่ย ใครล่ะมันจะมาอยู่ไม่อยู่นะคะมันก็ไปสิคะ อันเนี้ยเป็นเรื่องเล่าของเรานะคะ เราก็เล่าแบบสนุกสนานเนาะเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็ภูมิใจนะที่เราเป็นคนไทยเขาก็ชอบทานอาหารไทยนะ นายจ้างเราเนี่ยก็ชอบทานอาหารไทยสามีเขาก็ชอบนะคะทุกคนก็ชอบทานอาหารไทยกินอาหารไทย เราจบแล้วนะคะเรื่องเราเรื่องเล่าของเรานะคะ สุดท้ายนะคะ เราต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มากด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เรานะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ